ดู โอ้ วิลเลียม ser du? วิลเลียม see boom. Ser du den? คนเยอะมาก วิลเลียม ser du den? Ser du den? วิลเลียมดู Happy New Year พ่อพี่น้อง ว้าว ว้าวจริงสวยมาก โอ้ยสวยมาก วิลเลียมเห็นไหมลูก Titta du.
Ser du, Lilly?
วิลเลียม see ไหม
Kom. Sakta. Lilly, titta vart du går.
เห็นไหมลูก Stå upp ลูก โอเค Har du sett den? Bra วิลเลียม see. โอ้โหสวยมาก Ah, we see that so we go ham, okay? Wow. Stå upp då. Stå upp då. Stå upp, William, stå upp, stå upp. คนเยอะมากพ่อพี่น้อง วิลเลียมยืนลูกยืนเห็นไหม Bra, bra.
Titta, titta, titta. Ser du den? Ser du den? See from Mama TV. Ser du den, William? Har du sett den? De står där inge, därför du ser ingenting. Vänta lite. Wow! William, jättefint! Ja, vänta, vänta. Okej. Du kan gå fram och ta film. Gå fram och ta film. Okej, du min mamma. Du min. Ser du den? Hä? มาตะเฮิก ว้าว สวยมาก ได้ดูจากมาโทรศัพท์ก็ได้ลูก สวยมาก ว้าววิลเลียมดูนะดูนะ สวยมาก ว้าววิลเลียมดู สวย วิลเลียมสวยมาก สวยมากเลยเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวกลับบ้านแล้วใจเย็น ใจเย็นใจเย็นพี่ดูก่อนพี่ดูก่อน มาดูจุดพลุจ้าพี่น้องจุดพลุสวีเดน บิน คนเยอะมาก Ja, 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 ja. Happy New Year จ้าพ่อพี่น้อง Happy New Year บินแน่เหรอ Ja, vänta, vänta, vi ska gå hem snart. คนเยอะมากพ่อพี่น้องดู โอ้โห เป็นกองบินทุกคนดิโอ้โหป้าดู สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูวิลเลียมดิมืดตื้อๆเลย ไป go hem go hem โอ้โหคนเยอะมากพ่อพี่น้อง โอเคจ้า
Glöm inte påsen.
โอเค ไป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  ไปไปไป โอ้ยมืดตื้อๆเลยพ่อพี่น้องจ๋า